ป้าย ตา
สวัสดีครับวันนี้ฟ้าน้อยพาเที่ยวนะครับพามา วัดท่าการ้องนะครับตลาดน้ำกรุงเก่านะครับ ไปเข้าไปชมข้างในกันได้เลยนะครับตามฟ้าน้อยมาเลยครับ แล้วก็จะเจอท้าวเทพสุวรรณนะครับ ไปเข้าไปข้างในกันเลยครับ เข้ามาข้างในก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ ยังสวยเหมือนเดิมนะครับมีสามล้อด้วยนะครับ สามล้อโบราณครับ เข้ามาข้างในครับ ยังสวยอลังการเหมือนเดิมนะครับวัดท่าการ้องนะครับ สถานที่ ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ไปตามฟ้าน้อยมาเลยครับ เข้ามาข้างในก็จะเจอพระสังกัจจายนะครับ จุดนี้เป็นพระพิฆเนศนะครับ องค์เรืองลายสวยงามมากๆเลยครับ มาขอพรทำบุญได้นะครับที่วัดท่าการ้องนะครับ ไปเข้าไปข้างในครับ วัดท่าการ้องยังสวยเหมือนเดิมนะครับ
จตุคาม พ่อจตุคามรามเทพ
โอ้ข้างในจะมีพ่อจตุคามรามเทพด้วยนะครับ ประดิษฐานอยู่นะครับ ก็จะมีพระสังกัจจายนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ ข้างในก็ยังดูสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ตามมาเลยครับ สวยงามมากๆเลยครับ ไปตามฟ้าน้อยเข้ามาดูในวิหารนะครับ โอ้เข้ามาข้างในสวยงามอลังการมากเลยครับ สวยงามอลังการมากๆเลยครับ
ขายดิบขายดีนะเป็นเศรษฐีกันทุกคนอนุโมทนากุศลในการสร้างศาลากันตรงนี้ลูกนะปัจจัยใส่ซองอธิษฐานใส่ตู้นะเขียนชื่อนามสกุลของท่านแล้วก็นะมารับหลวงปู่ทวดไป
โยนโคเจดีทุกท่านที่เกิดปีชงปีฉลูปีมะโรง
มาจุดนี้ก็จะมา ไหว้พระราหูนะครับ
ปีมะแม่ปีจอนะครับบูชาพระราหูเพื่อแก้ปีชงของท่าน
ไป เข้าไปข้างในกัน อันนี้คืออะไรฮะ
ใช่ค่ะ
ขอเชิญและครับสาธุชนคนใจบุญทุกท่านที่เกิดปีชงปี้ฉลูปีมะโรง
โอ ขอโชคขอลาภไอ้ไข่ได้ด้วยนะครับ
ปีมะแม่ปีจอนะครับบูชาพระราหูเพื่อแก้ปีชงของท่าน
ไอ้ไข่ที่วัดท่าการ้องนะครับ
บางท่านอาจจะ
เอาร้อยหนึ่งเขียนว่าร้อยตารางวาร้อยบาทกัน
ขอเชิญและครับ
อ่าต้องพวกไม่ต้องแล้วแม่เขียนแค่ชื่อไปเลยเอาชื่อต่อชื่อไปแล้วแม่
อลังการงานสร้างมากๆเลย
อ่า อนุโมทนาบุญเจริญจากกับท่านผู้ใจบุญใจพระ ใจดีใจงามที่มีกุศลแรงศรัทธามาร่วมบุญกันที่วัดท่าการ้อง ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเจริญจากกับบรรดาสาธุชนคนใจบุญสาธุชนคนใจงาม จะเป็นพี่สาวใจพระนะนี่มาร่วมบุญร่วมกุศลกันที่วัดท่าการ้อง ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเจริญจากกับบรรดาสาธุชนคนใจงาม ไปกราบไปไหว้อ่ะแม่ปัจจัยใส่ทุกที่โฉนดเลยนะแม่นะเอาพระไปด้วยแม่ที่โฉนดเลยโยมเอ้ย
ไปเข้าไปไหว้
อ่าเป็นโฉนดที่ดิน
หลวงพ่อยิ้มกันนะครับ
ต่อไปแม่จะได้รวยที่รวยทางจะได้รวยแม่นางพระธรณี เราได้ยกมาแม่พระธรณีขึ้นมาเป็นที่สูงสุดขึ้นมาเป็นพุทธบูชา เราเดินเราเหยียบเราย่ำเรายีแม่พระธรณีก็ยังไม่เคยโกรธ
ไปขึ้นไปข้างบนกันครับ
ถ้าถ้าไม่เอาโฉนดไปด้วยเอาไว้ที่วัดเลยนิยมนะ อ่าโฉนดที่ดินโยม แต่บริจาคลงศพลงเย็นกันด้วยในหนู
ไปเข้าไปข้างในนะครับวิหารหลวงพ่อยิ้มนะครับ
ได้กราบไปขอพรเพื่อยิ่งขึ้นมาถวายที่ดินสมมีสร้างพระราการไปเรียนหลังใหม่ร่วมกันใหญ่
เข้ามาข้างในก็จะเจอ
ทั้งดินทั้ง ทรายทั้งหินนะเนี่ยมีประโยชน์นะโยมก็จะหล่อหลอมเป็นกลุ่มเป็นแฟเป็นเสาสลา
หลวงพ่อยิ้มนะครับวิหารหลวงพ่อยิ้มนะครับ องค์สวยงามมากๆเลยครับ
หน้าตัวหน้าบันทันถวย อะไรกันมาจากบ้าน
อันนี้คือข้างในวิหารนะครับ ไปออกไปข้างนอกกันเลยครับ
สะพานปทุมสองอ่ะ ก็มีญาติโยมไปกันเยอะนะเพราะว่าหลวงพ่อท่านก็เป็นพระดีปฏิบัติดี
เข้ามาข้างในก็จะเจอศาลานะครับ ศาลาเก่าครับ
มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย นะครับวันนี้ท่านเมตตามาถึงวัดท่าการ้อง
ขึ้นมาข้างบนก็จะเจอสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับอยู่ที่ศาลาไม้เก่านะครับ สวยงามมากๆเลยครับ
จากวัดเกิดปทุมธานี ถวายที่เอ่อถวายข้าวสารนะแม่นะตักบาตรทำบุญเป็นข้าวสารอาหารแห้ง
ตรงนี้เป็นวิหารหลวงพ่อยิ้มนะครับ ที่วัดท่ากาลองครับสวยงามมากๆครับ
อ่าทำบุญเดินข้าวสารอาหารแห้งกันซะก่อนนะแม่นะ เขียนชื่อต่อหนึ่งชื่อเลย ได้เลยนะชื่อหนูต่อเลย หนูจะใส่สองชื่อครอบครัวหนูด้วย ได้หมดเลยเอาชื่อหนูและชื่อครอบครัวหนู และจำนวนปัจจัยก็ใส่ไปแล้วก็ให้เขียนตรง
สวยจริงๆ ไปตามฟ้าน้อยลงไปครับจะไปตลาดน้ำกันนะครับ
อ่า ไม่ต้องไปเช่าวัดไม่ถูกสักรางวัลเดียวต่อในทีละบาทละบาทเดียว
ตามมาเลยครับ
จริงๆก็ได้บุญนะ อ่า เราทุกคนนะบุญนะครับเนี่ยเราจะพูดเราบุญจะบุญ
ไป ตามฟ้าน้อยมาเลย ตรงนี้เป็นตลาดน้ำนะครับ ไปทางไหนดี ตรงนี้เป็นตลาดน้ำท่าการ้องนะครับ อย่าลืมนะครับวัดมาวัดท่าการ้องอย่าลืมให้อาหารปลานะครับ ถ้ามาวัดท่าการ้องอย่าลืมให้อาหารปลานะครับหลังจากทำบุญเสร็จครับ พอให้อาหารปลาเสร็จ ก็ไปรับประทานอาหารได้เลยครับ ไปกันเลย อย่าลืมนะครับ ของกินเยอะแยะเลยครับผม ของกินเยอะมากนะครับ อ้าวมาวัดท่าการ้องก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ เอาก๋วยเตี๋ยวเรือไหมพ่อแล้วกัน เด้อมาวัดท่าการ้องแล้วสุดท้ายก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือ อยุธยาเนี่ยต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือ เตี๋ยวเรือที่นี่อร่อยมากดูเลยได้หลายความแซ่บความ อืม
แต่
นิดเดียว
มีแค่น้ำไหมเนี่ย เอาอาทิตย์กันอยู่ด้วยนะ
อันนี้บรรยากาศตลาดน้ำ
วัดท่าการ้อง
วัดท่าการ้อง
อร่อย
ซื้อขนมอะไรมาเนี่ย
ซื้อไม้มากิน
กินได้เหรอ ไม่ได้หรอก
กินได้
พวกสูจะหาเห็ด
กินได้โพดโพ
เงินเด้
แม่ซื้อไปซื้อแม่
มาเดินดูของฝากของเล่นนะครับ หืม
จะไปขยอ โดมิโน
โดมิโน่เหรอ เอาบ่ละ ของเล่นของฝาก ที่ตลาดน้ำวัดท่าการ้อง